ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาในเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี 2567 นะครับ เดือนที่ดาวมีการขยับย้ายนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้ วันที่ 4 ธันวาคม ดาวเกตย้ายไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในเรือนที่ 10 ในเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกร ซึ่งก็จะหมายถึงเรือนการงาน วันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ดาวศุกร์ย้ายมาทับลัคนาราศีมังกร ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ดาวศุกร์มาจากเรือนการงาน วันที่ 16 นะครับ กลางเดือนธันวาคมพอดี ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าวินาศของชาวลัคนาราศีมังกร จึงเป็นบทสรุปทางโหราศาสตร์นะครับ ฉบับซินแสหมิงได้ดังต่อไปนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความสำเร็จในเรื่องของงาน มีความมั่นคงนะครับ สิ่งที่พึงมีพึงได้หยิบจับอะไรก็ได้ผลได้เงิน มีความสำเร็จมีความมั่นคงในเรื่องของงาน ได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีในเดือนธันวาคม 1-5 นะครับ อาจจะมีงานที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างจะมาก ต้องทุ่มเททั้งเวลาทั้งความคิดให้กับงานพอสมควร เป็นช่วงจังหวะที่การงานของคุณนั้นต้องอาศัยความสามารถความเฉลียวฉลาดนะครับ ไอเดียต่างๆของคุณ ซึ่งมันก็จะเอาออกมาใช้ได้ดีในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ต่อเนื่องไปถึงวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคม 11 จนถึง 15 ธันวาคม งานยังมีความมั่นคงอยู่ มีโอกาสจะมีความสำเร็จ มีข่าวดีในเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือความรับผิดชอบต่างๆ ที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ลงทุนลงแรงลงไปเนี่ยทำแล้วมันคุ้มค่ามีความสำเร็จ 16 ถึง 20 21 ถึง 25 ช่วงนี้จะว้าวุ่นและวุ่นวายใจในเรื่องของความรักนะครับ ติงกันไว้ก่อนเลยนะ ใครที่มีความรักอยู่ เพิ่งมีหรือว่ามีคนมาชอบยังไงก็อย่าให้เสียงานเสียการนะครับ 16 จนถึง 20 21 จนถึง 25 ช่วงนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระวังปากเสียง ความขัดแย้งหรือความไม่ค่อยเข้าใจกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกแล้วติงแล้วเตือนชาวลัคนาราศีมังกรเอาไว้นะครับ แล้วก็ชะตาจะมาขยับดีขึ้นก็คือวันที่ 26 จนถึงวันที่ 31 26 ถึง 31 เป็นช่วงที่คุณมีความแฮปปี้ มีข่าวดีเรื่องงาน ข่าวดีเรื่องเงิน หลายสิ่งหลายอย่างมีโอกาสที่จะ ได้มาในช่วง 26 จนถึง 31 สรุปในช่วงเดือนธันวาคม ถ้าดูตามดาวแล้วตามรอบวงโคจรของดวงดาวแล้วส่วนที่ดีมีมากกว่าส่วนที่ไม่ดีอย่างมากมาย ดีทั้งในแง่ของการติดต่อพบปะในเรื่องของงาน ใครก็ตามที่เราดีลด้วยในเรื่องของงานเรื่องของการขายต่างๆก็จะสรุปสำเร็จไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจ เรื่องการเงินก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะส่งผลดีในช่วงเดือนธันวาคมตรงนี้ มีโอกาสจะได้รับเงินพิเศษมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน นะครับมีโอกาสจะได้รับ สิ่งต่างๆที่ดีที่จะมาจากงานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบหรือสิ่งที่คุณทำอยู่อย่างแน่นอน ในเรื่องความรักย้ำอีกครั้งนะครับมัน จะบอกว่าดีมันก็ไม่ใช่จะเสียหายเลยมันก็ไม่เชิง คือมันอยู่ในลักษณะที่คุณอย่าไปให้ความสำคัญอะไรกับมันมากอ่ะเพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกจุกจิกใจเวลาที่มันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่เราคิด นะครับมันเหมือนกับว่าคนที่คุยอยู่อ้าวเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายไป คุยกันไม่ค่อยต่อเนื่องหรือว่าคุยกันแล้วความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี 2567 ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ